ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับ ประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ หรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิด หรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้น อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีกำเนิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง ฉะนั้นในเมื่อคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันเลยว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ คุณจะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างในช่วงก่อนสิ้นปี 63 ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะครับ ตำแหน่งของดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเล็งลักษณ์ก็ถือว่าเป็นดาวพินทุบาทหรือดวงแตกนั่นเอง แต่ว่าตำแหน่งของดาวเสาร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือธุรกิจหรืออาชีพต่างๆ คนที่ทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนต้องบอกเลยว่าช่วงนี้งานคุณเยอะมาก ทำงานหลายอย่าง ทำงานหลายหน้าที่เลยทีเดียว อาจจะทำงานโอหรือทำงาน ล่วงเวลาก็ได้แต่ถ้าคุณที่ทำงานประจำมีเงินเดือนอยู่แล้วคุณอาจจะมีจ็อบเสริมหรือจ็อบพิเศษที่อาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นตอนนี้งานของคุณอาจจะมีมากขึ้นหรือทำมันหามรุ่งหามค่ำหรือทำมันตลอดระยะเวลา7วันนี้เลยแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับถ้าคุณมีอาชีพมีงานทำอยู่ผมว่ารายได้มันก็เข้ามาหล่อเลี้ยงคนในครอบครัวของคุณได้อย่างดีเลยทีเดียวแต่ถ้าคุณทำงานส่วนตัวหรือทำธุรกิจส่วนตัวทำงานอิสระนั่นแปลว่างานของคุณตอนนี้เริ่มเข้ามามากขึ้นงานมีอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาจนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเครียดหรือว่ารู้สึกที่จะล้ากับมันการพักผ่อนก็อาจจะน้อยเกินไปแต่ถ้าคิดถึงผลลัพธ์ที่มันจะได้ก็คิดว่ามันน่าจะเกินคุ้มหรือเกินความคาดหมายอย่างที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนเลยทีเดียวฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณยังมีแรงใส่เต็มที่ไปเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรืออาชีพต่างๆผลลัพธ์ที่คุณจะได้เกินความคาดหมายอย่างแน่นอนถือว่าเรื่องงานน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณแน่นอนเพราะดาวเสาร์เล็งรักเลยทำให้คุณ มีความอดทนในเรื่องตรงนี้ได้มากพอดาวพฤหัสเล็งรักก็ทำให้คุณมีคนมีผู้ใหญ่มีลูกค้าที่จะเข้ามาช่วยเหลือในธุรกิจหรือในหน้าที่การงานของคุณได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้างในช่วงก่อนสิ้นปีนี้การเงินของคุณตกเรือนเสียหรือเรือนอรินั่นเองแต่ว่าพอไปตกเรือนเสียแต่อยู่ในบ้านของคู่มิตรคือมันมีเหตุการณ์ที่คุณจะต้องจ่าย แต่การจ่ายก็จ่ายในเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับครอบครัวเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในบ้านมันก็เป็นเรื่องปกติของคุณทั่วไปแต่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องจ่ายเยอะหน่อยเพราะหนึ่งใกล้สิ้นปีอาจจะต้องเอาไปช่วยเหลือญาติผู้ใหญ่ช่วยเหลือลูกช่วยเหลือญาติพี่น้องต่างๆก็ถือว่าคุณอาจจะ ใช้จ่ายในเรื่องของการเงินในช่วงนี้เยอะนิดนึงแต่ถ้าคุณวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีแล้วเนี่ยปัญหาการเงินก็ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับตัวของคุณยังพอที่จะบริหารในเรื่องของการเงินได้ดีนะครับส่วน ในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างก็วิเคราะห์ไว้คนอยู่2กลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่ชีวิตอยู่แล้วผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ดาวเสาร์เล็งหลายๆคนอาจจะกังวลว่าดาวเสาร์เนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความรักแต่ผมมองว่าดาวเสาร์นี่แหละจะเป็นดาวที่ดีสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎเพราะมันจะทำให้คุณมีความเป็นปึกแผ่นและมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมถ้าคุณมีแฟนและมีครอบครัวแต่งงานมีลูกมีเต้าหรือใช้ชีวิตร่วมกันมาในระดับหนึ่งผมมั่นใจว่าตลอดระยะเวลาที่ดาวเสาร์เล็งลัคนาของคุณนะครับจะทำให้ความผูกพัน ความแน่นแฟ้นของคุณมีมากขึ้นกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไป ผมมองเป็นเรื่องบวกนะครับไม่ใช่เรื่องลบแต่ถามว่าคุณอาจจะกังวลกับคู่ของคุณที่อาจจะทำอะไรไม่ค่อยถูกจริตของคุณก็แค่หลับตาข้างหนึ่งอย่าไปใส่ใจในทุกรายละเอียดหรืออย่าไปบ่นอย่าไปพูดมีอากัปกิริยาที่มันอยู่ตรงกันข้ามเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาแต่โดยรวมแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องบวกความสัมพันธ์ความผูกพันความใกล้ชิดแน่นแฟ้นมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวดาวเสาร์เพราะดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีถือว่าเป็นเรื่องที่ลบ กับลบกลายเป็นบวกนะครับส่วนในเรื่องของคนที่ คนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจในช่วงระยะเวลานี้ที่ผ่านมาอาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนสักนิดหนึ่งยังไม่ค่อยเข้าล็อกยังไม่ค่อย ถูกจริตสักเท่าไหร่แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปผมมั่นใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่หรือแฟนใหม่หรือคนใหม่ที่จะเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยมันดีขึ้นแน่นอนคุณจะได้คัดเลือกสำหรับใครบางคนที่ดูแล้วเข้าตาที่สุดดูแล้วตรงสเปคกับคุณมากที่สุดผมมั่นใจว่าในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เลือกมันแน่นอนแล้วเลือกนี้ก็น่าจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ ตรงตามสเปคหรือตรงตามบุคลิกที่คุณต้องการถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีการคบหาการเปิดใจหรือการที่จะศึกษานิสัยใจคอกันผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องบวกมากกว่าเรื่องลบฉะนั้นคนโสดไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวไม่ต้องระแวงว่าความสัมพันธ์ที่มีดาวเสาร์เล็งรักจะแย่ไม่ได้แช่เสมอไปนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณมากกว่าเลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างตำแหน่งของดาวโชคลาภของคุณคือดาวศุกร์แต่เผอิญดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของราศีพิจิกเป็นประแต่ก็มีดาวพระราหูอยู่ในเรือนของโชคลาภด้วยฉะนั้นถ้าผมจะบอกว่าคุณอาจจะมีโชคลาภเล็กๆที่ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ก้อนโตก็เชื่อมั่นว่าก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะว่าถึงแม้ราหูจะมาจากเรือนมรณะแต่ไอสิ่งที่มันไม่ได้คาดคิดคาดฝันเชื่อมั่นว่ามีโอกาสได้ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้แต่อย่าคาดหวังว่า มันจะได้เงินหรือได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตหรือได้โชคก้อนใหญ่ก็คิดว่ามันยังไม่ใช่จังหวะเวลานี้นะครับแต่ถ้ามองถึงเรื่องของโชคลาภด้านอื่นเช่นอาจจะได้ซื้อได้ขายได้โอนได้เปลี่ยนมือเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ของเราก็เชื่อมั่นว่าเป็นไปได้ถ้าคุณอยากจะขายบ้านขายที่ ขายตึกขายธุรกิจขายกิจการในช่วงนี้ก็เหมือนว่ามีโอกาสที่จะขายได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าโชคลาภไม่ได้หมายถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคเท่านั้นแต่อาจจะหมายถึงเรื่องอื่นๆก็ได้ฉะนั้นในเมื่อช่วงนี้ดาวมันยังอยู่ในเรือนลัคนาของคุณและดาวหลายๆดวงก็ยังสอดคล้องในดวงชะตาของคุณเชื่อมั่นว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับสิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณตอนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของคนรอบข้างที่อาจจะมีเขาเรียกคำพูดหรือการเจรจาการสื่อสารใดๆก็แล้วแต่อาจจะไม่ค่อยถูกใจนักอาจจะมีปัญหาความไม่ลงรอยความคิดแตกต่างกันอาจจะโกรธกันอาจจะมี มุมมองที่ไม่เหมือนกันก็เลยอาจจะเลิกคุยเลิกคบเลิกติดต่อเลิกเจรจากันไปนะครับก็อย่าไปซีเรียสเพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งดาวคำพูดของคุณมันมาจากเรื่องของคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่คบกันมานานหรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานในตอนนี้คงไม่ดีสักเท่าไหร่ก็ต้องปล่อยให้มันผ่านไปก่อนหลังจากพ้น สิ้นเดือนธันวาคมนี้ปัญหาเรื่องนี้ผมมั่นใจว่าน่าจะคลี่คลายในทิศทางที่เป็นบวกนะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็คงยังไม่มีความกังวลใจหรือต้องมีเรื่องที่จะต้องซีเรียสแต่ประการใดก็ยังดำเนินชีวิตไปอย่างปกติฉะนั้นคลิปนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกอยากจะโทรคุยเรื่องดวงชะตาของคุณในปีหน้าว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวง กับผมตัวต่อตัวแบบสดๆเลยนะครับโทรมาที่หมายเลข 095 705 0163 ID Line ก็คือ HOROVIP_789 นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวง ไม่ใช่งมงายไร้สาระแต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะนะครับสวัสดีครับ